ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทำใจให้ใสใส ให้บริสุทธิ์ ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทำประหนึ่งว่าเรานั่งอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจของเราหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แตะใจไปเบาๆในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ แล้วก็นึกถึงบุญทุกบุญที่ เราทำผ่านมาเนี่ย ได้เริ่มต้นนึกถึงบุญที่ เราปลื้มที่สุดก่อน แล้วค่อยๆนึกไปอย่างสบายๆ เดี๋ยวบุญนี้ก็จะไปดึงดูดบุญทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา ทั้งในอดีตปัจจุบันชาติของปัจจุบันชาตินี้ และอดีตของอดีตชาติ มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้นึกถึงบุญ อย่างง่ายๆโดยเฉพาะบุญที่ เราได้ทำผ่านมานี่นะจ๊ะ ที่ได้ หล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ ด้วยทองคำ ที่เราทุ่มเทชีวิตจิตใจ ทำภารกิจที่เนื่องในพระเดชคุณหลวงปู่ตลอดมา ในช่วงใกล้ๆนี้ ตั้งแต่สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ กระทั่งมาตักบาตรในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ จนกระทั่งอัญเชิญ รูปหล่อทองคำของพระเดชคุณหลวงปู่ ไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ และก็มาหล่อรูปเหมือนของท่าน ในวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมานี่นะจ๊ะ กับได้ ถวาย มหาสังฆทานแด่ พระเถรานุเถระสังฆาธิการ สองหมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ ให้นึกถึงบุญเหล่านี้นะจ๊ะอย่างง่ายๆสบายๆให้ใจเราปลื้ม มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ว่าเราได้ หล่อรูปเหมือนบุคคลอันประเสริฐ บุคคลอันเลิศ บุคคลที่ควรแก่การบูชา เพราะว่าตลอดชีวิตของท่าน มีแต่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งสิ้น ท่านได้สละชีวิตจนกระทั่ง เข้าถึงพระธรรมกาย ในตัว เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้ถ่ายทอดคำสอน จากสิ่งที่ท่านได้บรรลุนั้น ไปยังผู้มีบุญทั้งหลาย ทั้งเป็น พุทธบุตรก็ดี ญาติโยมก็ดี เรื่อยมาเลย จนกระทั่งถึง ช่วงสำคัญของชีวิตที่ท่านค้นพบ วิชาธรรมกาย แล้วก็ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการบังเกิดขึ้นของท่าน ภารกิจของท่าน จนกระทั่งท่านทุ่มเทชีวิตจิตใจ มุ่งปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ไปถึงต้นเหตุ แห่งปัญหาทั้งมวล จนกระทั่งหมดอายุขัยของท่าน เราได้หล่อรูปมือของท่านด้วยทองคำ แก่บุคคลที่หาได้ยากยิ่งอย่างท่านอย่างนี้เนี่ย เรานึกอย่างนี้เราจะได้ปลื้ม เพราะว่าทรัพย์กว่าจะได้มา จะเปลี่ยนมาเป็นทองคำนี่ก็ตามก็ต้องเอาชีวิตไปเดิมพัน ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นเข้ามาทำด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นความยากลำบากในยุคนี้เนี่ย แต่เราก็ทำได้ เพราะนั้นให้ลูกนึกถึงบุญนี้เนี่ยใจจะได้ใสๆ ใจจะได้มีความปลื้มปิติสุขหล่อเลี้ยงใจ พอใจมีปิติสุข ก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปคิดใน เรื่องราวต่างๆใจจะหยุดนิ่งๆนุ่มๆจะได้โสนกลางกาย ฐานที่เจ็ดเอง อย่างสบายสบาย ใจก็จะนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆ พอถูกส่วนก็ตกโสนก็ไปสู่ภายใน ดวงธรรมก็ บังเกิดขึ้น อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ เป็นดวงที่ใส บริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์นี้เนี่ย นอกจากความใสของดวงแล้วเนี่ย ยังกลั่นจิตกลั่นใจของเราเนี่ยให้ใสๆให้บริสุทธิ์ ถ้าอยากจะเดินทางเข้าไปสู่เส้นทางความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ เหมือนอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเดินทางมาก่อน คือเส้นทางสายกลางภายใน เพราะเส้นทางสายกลางภายในนี้เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งสิ้น ถ้าใจเราหยุดนิ่งแน่นได้อย่าง ถูกต้องถูกส่วน และเข้าถึงได้จริงๆเนี่ย ใจมันจะบริสุทธิ์มันจะสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ ความอยากได้อะไรต่ออะไรที่ มนุษย์ ทั่วโลก ที่เขายังใจหยุดนิ่งไม่ได้เนี่ย จะ ไม่ค่อยจะมีมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ อยากจะปลีกวิเวกมากกว่า เพราะว่าจิตมันวิเวก มันจะสงบ มันจะนิ่งๆ เป็นสุขด้วยตัวของตัวเองเนี่ย ใจของผู้ที่หยุดนิ่งได้แล้วจะเป็นอย่างนี้เนี่ย จะไม่กระเพื่อม อยากจะดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เพื่อทำความบริสุทธิ์บริบูรณ์เพิ่มขึ้น ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด ไม่ยั้งเลย ยิ่งเคลื่อนเข้าไปสู่ในเส้นทางบริสุทธิ์ จะยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ การปล่อยวางอะไรต่างๆก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าไม่ปล่อยวางก็เข้าไปไม่ได้ ถ้าใจหยุดนิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ จะใสๆ เย็นๆ เราก็อยากจะนิ่งอย่างเดียว นุ่มๆ นานๆ แล้วใจก็จะเคลื่อนเข้าไปข้างใน จนกระทั่งเข้าถึงดวงถึงกายภายใน ก็มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข เป็นดวงใสๆ เป็นเครื่องที่ทำให้ เราอยู่เป็นสุข สิ่งที่จะแสวงหาคือ มรรคผลนิพพาน ความบริสุทธิ์บริบูรณ์เพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ นี่คือข้อสังเกตสำหรับตัวเรานะจ๊ะ ถ้าเราศึกษาเรียนรู้แล้วเป็นอย่างนี้แปลว่าเรามาถูกทาง ใจมันจะสงบจะสงัด อยู่ภายใน และอยากจะดิ่งดื่มด่ำเข้าไปเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่จะเรียนรู้ภายในนั้นมันยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่จะเรียนรู้ภายนอก มากมายนะ มันอยากจะเรียนรู้ ไปถึงต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง และการดับทุกข์ทั้งปวงเหล่านั้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใจก็ยิ่งนิ่ง นิ่งนุ่ม แล้วก็นิ่งแน่นกันไปเรื่อยๆไม่นิ่งหลวมๆคือจะไม่ค่อยขยื่น ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งเคลื่อนกันไปสู่ภายใน ได้นานขึ้น จิตก็จะนุ่มนวล ถ้าไม่นุ่มนวลก็เคลื่อนกันไปไม่ได้ถ้าจิตกระด้าง มันจะเคลื่อนกันไปข้างในไม่ได้ ต้องนุ่มๆ จะรู้จักคำว่าจิตนุ่มนวลต่อเมื่อหยุดนิ่ง จริงๆใจหยุดนิ่งจริงๆ และสิ่งที่เห็นนั่นนะมันจะเห็น กายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ก็ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่กายในกายกายในในกายภายนอก คือกายมนุษย์ละเอียด เป็นกายภายในที่อยู่ในกายภายนอกของกายมนุษย์หยาบ และกายภายในที่อยู่ในกายภายในเข้าไปเรื่อยๆ เป็นชั้นๆเข้าไป แต่ละกายก็จะมีเวทนาจิตธรรมซึ่งเราจะรู้จักต่อเมื่อเข้าถึง มันเป็นอย่างไร เวทนาในนี้ไม่ได้แปลว่าน่าสงสาร จะเห็นอารมณ์ที่เป็นสุขประณีตขึ้นไปเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นจิตที่บริสุทธิ์สูงส่งไปเรื่อยๆเห็นธรรมในธรรม ชื่อก็เรียกต่างกันเพราะนั้นสิ่งที่เกิดมันก็ต่างกัน จะรู้จักเมื่อหยุดนิ่งแล้วจะไปเรื่อยๆ พอถึงตรงนี้มันอยากอยู่เงียบๆอะ อยากเงียบๆทั้งสิ่งแวดล้อมก็อยากให้สิ่งแวดล้อมเงียบๆเพื่อสงัดกาย แล้วก็ตัวเองก็อยากอยู่เงียบๆ เพื่อสงัดใจ กระทั่งดิ่งก็ไปเรื่อยๆ เคลื่อนก็ไปเรื่อยๆอย่างสบายๆอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา จึงจะถูกทาง จนกระทั่งเอาถึง พระธรรมกายในตัว ซึ่งต้องถอดกายออกเป็นยันๆก่อน เป็นชั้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 นกันไปเรื่อยๆสมมติว่าเรานั่งครั้งแรก ใจเราใสๆอาจจะมีภาพองค์พระเกิดขึ้น ซึ่งเป็นภาพที่เราคุ้นเคย เป็นภาพที่เกิดจาก จิตที่เป็นกุศลก็เรียกกุศลนิมิต เราก็ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆเพราะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยเราเคารพ เราเทิดทูน เราได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เรายังไม่รู้จักท่านเลยเนี่ย รู้จักจากการได้ยิน ได้ฟังมา แบบสุตตมยปัญญา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือดูเฉยๆนิ่งๆภาพแล้วนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเห็นภาพองค์พระผุดผ่านกันมาเยอะๆทีละองค์ทีละองค์ ให้ดูไปก่อนอย่างสบายๆ ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดย ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูไปเฉยๆก่อน ฝึกการดูทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้นในกลางกาย ที่ผุดผ่านขึ้นมา อย่างสบายๆให้รู้จักดูเฉยๆให้เป็นซะก่อน คือดูโดยปราศจากความคิด ถ้ามีความคิดแล้วก็ แปลว่าจิตมันเริ่มจะปรุงแต่งแล้ว ตั้งเฉยๆจนกระทั่งไปถึงจุดที่ปลอดความคิด นี่นะจ๊ะเราก็ต้องฝึกตรงนี้ให้คล่องให้ชำนาญ ฝึกดูดวงดูกายอย่างนี้ไปก่อน อย่างสบายๆ ถ้าเราเห็นอย่างนี้บ่อยๆเห็นอย่างนี้ทุกวัน แล้วก็ เราเกิดความรู้สึกเบื่อ เพราะไม่มีอะไรใหม่ให้ดู เบื่อนั่นก็แปลว่าใจเราไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะมันเป็นไปได้ยากที่ ใจนิ่งและการเห็นเกิดขึ้น ความเบื่อมันจะตามมาเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก พูดง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะนั้นความเบื่อจะไม่มีในหยุดในนิ่งในกลาง ในการเห็นภายใน ถ้าเบื่อก็ต้องนั่งต่อไปเนี่ย จนกว่าจะนิ่ง กว่าบริสุทธิ์ จนกระทั่งเราเบิกบาน เราคงคุ้นจากคำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ได้ยินคำนี้มานาน ต้องไปให้ถึง กายนี้ให้ได้ แล้วเราถึงจะรู้จัก คำว่าเบื่อหน่ายจะไม่มี ควบคู่กับการเห็น แต่ถ้ามีควบคู่กับการเห็น แปลว่าเรายังอยู่ในระดับ ของ บริกรรมนิมิต หรือกุศลนิมิต ซึ่งดีกว่าบริกรรมนิมิตหรือละเอียดกว่าบริกรรมนิมิต หน่อยหนึ่ง นี่คือสิ่งต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีนะลูกนะ ให้ดี ความเบื่อไม่มีในหยุดในนิ่ง แต่ความเบิกบาน ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น พระโบราณอาจารย์ท่านถึงได้สอนมา ว่าอย่าไปติดนิมิต เพราะบางท่าน เห็นนิมิตเลื่อนลอย หรือเห็นแค่กุศลนิมิต หรือ บางทีภาพอะไรต่างๆที่ เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมันเป็นสัญญาติดอยู่ ก็มาฉายเราเห็นในขณะที่ ใจเรากำลังเริ่มจะเป็นสมาธิ เพราะนั้นวิธีที่ดีสุดเราจึง ต้องดูเฉยๆ เดี๋ยวภาพเหล่านั้นก็เปลี่ยนไป ให้ดูเหมือนดูทิวทัศน์ สมมติเรานั่งรถไปเชียงใหม่เนี่ย เราเห็นทิวทัศน์สองข้างทางก็ดี รถสวนมาข้างหน้าก็ดี แสงจากข้างหลังมาก็ดีหรือตรงไหนก็ตาม ก็เฉยๆเนี่ย มีหน้าที่ขับเรื่อยไป เดี๋ยวก็ไปถึงจุดหมายปลายทางเอง จุดหมายปลายทางภายในก็เช่นเดียวกัน ก็ดูไปเฉยๆอย่างสบายๆจนกว่าจะถึงจุดที่ ใจหยุดนิ่งแน่นได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบความสุขความบริสุทธิ์ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น มันเกิดขึ้น คือความสุขก็เฉยๆรู้อุเบกขามันจะเกิดขึ้น มาควบคู่กัน แยกออกจากกันไม่ได้ ต้องฝึกให้ได้อย่างนี้ก่อนนะลูกนะ ฝึกอย่างนี้ก่อน ฝึกไปอย่างช้าๆชัดๆช้าๆชัดๆทำซ้ำๆที่ภาษาบาลีว่าภาวิตาพาหุลีกตา ทำซ้ำๆบ่อยๆเนืองๆให้คล่องให้ชำนาญ ใจก็จะถูกขัดเกลาฝึกฝน ให้หยุดนิ่งแน่นนุ่มไปเรื่อยๆ กว่าที่เราจะไปศึกษาเรียนรู้ วิชาสามนั่นแหละเช่นปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณหรืออาสวัคยญาณ ต้องหยุดนิ่งแน่นอย่างนี้ให้ได้ซะก่อน ให้คล่องให้ชำนาญ ต้องอย่างนี้นะลูกนะ เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ